หมู่บ้านลาดหินแก้วเป็นหมู่บ้านเล็กๆในอดีต ที่ปัจจุบันนั้นไม่หลงเหลือร่องรอยให้เห็นอยู่แล้ว เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนลานใจกลางป่าเขตทุ่งใหญ่ ที่ปัจจุบันก็ได้กลายไปเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไปแล้ว ก็เลยทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้าน ต้องเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตใหม่ไปตลอดกาล จากการที่มีอาชีพล่าสัตว์ป่ามานมนาน และต่อมาล่าสัตว์กันไม่ได้อีกนั้น ก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานออกมาตั้งรกรากกันใหม่อยู่ชายป่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ชายป่าในปัจจุบันนี้ ทำไร่ทำนาสืบต่อๆกันมา ในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีอยู่หลายคนที่เคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเดิมกลางป่าในสมัยเด็กๆและยังจำความได้เป็นอย่างดีได้เล่าให้ฟังว่า ด้วยความที่ชาวบ้านมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ จึงไม่เป็นที่แปลกใจอะไรที่จะได้พบเจอกับสัตว์ป่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กๆที่พบเจอได้ง่ายๆหรือสัตว์ใหญ่ๆอย่างกระทิง หมีควายหรือไม่ก็เสือ เรื่องที่แกจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของพรานหนุ่มสองคน ที่เป็นเพื่อนรักและสนิทกันมาก ไปไหนมาไหนไม่เคยห่างกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยเฉพาะเวลาไปล่าสัตว์นั่งห้างค้างแรมดักยิงสัตว์อยู่ในป่า ช่วงสายๆของวันสุดท้ายวันนั้น เป็นวันที่ทุกอย่างในชีวิตของทิดแผนและทิดแหล่ต้องเปลี่ยนแปลไปตลอดกาล หลังจากที่จัดเตรียมเครื่องมือข้าวห่อและของจำเป็นจนครบเรียบร้อยแล้ว ทิดแผนกับทิดแหล่ก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าทันที ระหว่างทางก็พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยไม่หยุดปากราวกับว่าจะไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลังตั้งแต่สมัยเด็กจนโตเป็นหนุ่ม ก็ยกออกมาเกทับกันไปมาจนเป็นที่สนุกสนานขบขัน บางช่วงก็เหมือนจะไม่รู้ว่าจะพูดคุยอะไรกันอีก เงียบๆไปจนรู้สึกว่าหดหู่แบบแปลกๆแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ยังคงเดินมุ่งหน้าตามหาร่องรอยของสัตว์ป่าที่ต้องการจะล่ากันต่อไปเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าถึงไหนต่อไหนกันแล้ว เพราะมัวแต่จ้องมองตามพื้นดินและต้นไม้เพื่อหาร่องรอยของสัตว์ป่า จนได้มาพบกับรอยเท้าของสัตว์ที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเต็มไปทั่วบริเวณที่ไปถึงนั่น ตรงจุดที่เข้าไปในช่วงบ่ายๆ เหมือนว่ารอยเท้าของสัตว์พวกนั้นจะมุ่งหน้าไปทางใดสักทางหนึ่ง ไม่แหล่งน้ำก็น่าจะเป็นโป่งที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นมากนัก ก็เลยตัดสินใจมัดห้างสุ่มดักยิงสัตว์ที่จะลงไปในจุดนั้นเอง หากว่าไม่พบร่องรอยของสัตว์พวกนั้นซะก่อน ยังไงเสียก็คงต้องหยุดพักเพราะเกรงว่าจะมืดค่ำหลังจากที่มัดห้างจนเสร็จและนั่งกินข้าวห่อกันเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งคุยกันต่อและมองสำรวจไปรอบๆด้วย เพลินจนมืดค่ำลงก็ยังไม่หยุด โดยเฉพาะกับเรื่องสาวๆที่พากันไปพบเจอเข้าโดยบังเอิญที่หมู่บ้านชายป่าขณะที่ทั้งคู่นั้นนำเอาสัตว์ป่าออกไปขาย ซึ่งเธอคนนั้นก็เป็นลูกสาวของพรานเช่นเดียวกัน แต่ว่าอยู่ห่างบ้านห่างไกลกันมาก นำเอาสัตว์ที่พ่อของเธอล่าได้ใส่เกวียนเอาออกไปขายที่เดียวกัน หลายครั้งหลายคราวด้วยกัน หญิงสาวนั้นมีนามว่าเพน แม้ว่าจะพบเจอพูดคุยกันอยู่หลายครั้งแต่ยังไม่มีใครเป็นที่สนใจเป็นพิเศษกับสาวนางนั้น แต่เหมือนกับว่าทิดแผนกับเธอนั้นจะต้องตาต้องใจกันอยู่บ้าง แต่ยังไม่แสดงออกมาให้เห็นจนดูชัดเจนก็เท่านั้น แต่แล้วจู่ๆนางก็หายไปและไม่เคยได้พบเจอกันอีกเลย เป็นเรื่องที่ทิดแผนและทิดแหล่มักจะพูดถึงกันอยู่บ่อยๆ เพราะนึกเสียดายที่ไม่เคยคิดจะถามไถ่ถึงที่อยู่บ้านช่องของเธอแม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยหมดสิ้นหนทางที่จะไปหาหรือเยี่ยมเยียนอะไร นั่งคุยกันไปก็มองหาสัตว์ป่าที่จะลงไปให้ยิงกันด้วย บรรยากาศเย็นสบายในผืนป่า ไม่ได้สร้างความหงุดหงิดให้กับการรอคอยอันเนิ่นนานแต่อย่างใด หลายครั้งหลายหน กว่าจะมีสัตว์ลงมาให้ยิง ก็ป่าเข้าไปเกือบจะสว่างเลยก็มี แต่ครั้งนี้ เหมือนว่าจะมีสัตว์ผ่านเข้ามาให้ยิงไวกว่าที่คิดไว้ เพราะว่าทั้งคู่นั้น ได้ยินเหมือนกับเสียงฝีเท้าของสัตว์ กำลังพากันวิ่งหนีอะไรบางอย่างใกล้เข้ามา แตกตื่นกันออกไปคนละทิศละทาง และบางตัวก็วิ่งตรงมาทางนั่งห้างของทิดแผนกับทิดแหล่ ด้วยความที่อยากจะรู้ว่าสัตว์พวกนั้นวิ่งหนีอะไรมา ก็เลยไม่มีใครยกปืนขึ้นมายิงสัตว์แม้แต่ตัวเดียว จนเสียงฝีเท้าของสัตว์พวกนั้น ทั้งวิ่งเลยไปและก็เงียบหายไปในที่สุด ครู่ใหญ่ๆต่อมาก็เกิดมีแสงไฟขึ้นอยู่ห่างออกไปจากนั่งห้างราวๆสัก50 เมตร ที่มองดูน่าจะเป็นแสงจากตะเกียงเหมือนกำลังตรงดิ่งมาทางนั่งห้าง เมื่อเข้ามาใกล้ก็เห็นว่าเป็นตะเกียงจริงๆ แต่ผู้ที่ถือตะเกียงมานั่นสิ ทำเอาทิดแผนกับทิดแหล่ต้องแปลกใจปนกับดีใจสุดๆเพราะว่าเป็นร่างของสาวนางนั้นที่เคยพบเจอกันมาก่อนแล้ว แถมยังเพิ่งจะพูดคุยกันมาทั้งวันอีกด้วย ไม่ได้รู้สึกหรือสงสัยอะไรว่าเกิดอะไรขึ้น เธอผู้นั้นเข้ามาอยู่ในป่าได้อย่างไร ในสมองของทั้งคู่นั้นไม่ได้คิดเรื่องอื่นอีก ด้วยใบหน้าที่กลมมวยผมผิวขาวยาวสะท้อนกับแสงตะเกียง จนเหมือนจะสะกดให้ทั้งคู่นั้นงงงวยกับความงามที่เห็น อาการดีใจแสดงออกจนลืมตัวสำหรับทิดแหล่ แต่กับทิดแผนเมื่อเห็นเพื่อนแสดงอาการแบบนั้นก็เลยไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมามากนัก แต่แทนที่หญิงสาวจะเดินตรงเข้ามา กลับเดินวกออกไปอีกทาง ทั้งสองก็คงจะลืมตัวไปว่าหญิงสาวนั้นมองไม่เห็นพวกตนที่อยู่บนนั่งห้าง และยังไม่ได้ร้องถามอะไรกันแม้แต่น้อย เผลอพลับเดียวทิดแหล่ก็ลุกพรวดเตรียมจะปีนลงไป โดยที่ทิดแผนก็คงจะห้ามเอาไว้ไม่อยู่ ก็เลยปล่อยให้ลงไป และก็ไม่หันมาชวนทิดแผนสักคำว่าจะให้ตามลงไปด้วยหรือไม่ ลงไปถึงพื้นได้ทิดแผนก็ร้องเรียกแล้วก็โยนปืนลงไปให้ ทิดแหล่รับปืนไว้แล้วก็วิ่งตามหญิงสาวนั่นไปทันที จะได้มีปืนไว้เพื่อป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายที่เห็นเมื่อสักพักด้วย หายไปเพียงครู่เดียว ก็มีเสียงร้องลั่นของทิดแหล่ดังออกมา พร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นสองนัดติดๆกระสุนนัดหนึ่งพุ่งตรงกลับมาทางทิดแผน แต่ว่าเฉียวไปโดนกับกิ่งไม้เข้าก็เลยรอดไปได้วุดวิด แล้วร่างของทิดแหล่ก็วิ่งจ้ำเอากลับมาหน้าตาตื่น มีเลือดแดงฉานอาบอยู่ที่หัวไหล่จนแดงเถือก ไม่รู้ว่าไปโดนกับอะไรมา อึดใจต่อมาก็มีร่างของเสือเดินเยื้องย่างเข้ามาอย่างใจเย็น พร้อมกับแงนมองขึ้นมาบนนั่งห้าง เจอกับทิดแผนที่ร้องถามทิดแหล่อยู่ด้วยความตกใจเข้าพอดี และตกใจเข้าอีกที่เห็นเสือตัวนั้นเข้า แต่สายตาของเสือที่จ้องมองทิดแผนอยู่คล้ายกับว่ามีความรู้สึกอะไรบางอย่าง ห่วงเวลานั้นทิดแผนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ร้องเร่งให้ทิดแหล่นั้นรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้าง พร้อมกับยกปืนขึ้นแล้วก็ยิงใส่ไปที่ร่างของเสือตัวนั้นจนฟุบลงไป แต่ก็ยังลุกพรวดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าขย่ำทิดแหล่จนตายคาปากต่อหน้าต่อตาของทิดแผน และถูกลูกกระสุนปืนของทิดแผนไปอีกนัดจนเซถลาออกไปก่อนที่ร่างของเสือตัวนั้น จะกลับกลายไปเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าเพ็ญนางนั้น ทิดแผนนั้นตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำอะไรไม่ถูก สายตาของหญิงสาวจ้องมองทิดแผนอย่างไม่กระพริบ พร้อมกับมีน้ำตาไหลเอ่อออกมาจนเห็นได้ชัดเจน ทิดแผนเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็ต้องจำใจยกปืนเล็งเข้าไปที่ร่างของหญิงสาวแล้วก็ตัดสินใจลั่นไกปืนเสียงดังสนั่น ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของหญิงสาวจนล้มคว่ำลงกับพื้น สายตายังจ้องมองทิดแผนอยู่อย่างไม่ละสายตา และเบิกโพลงอยู่อย่างนั้น ทิดแผนไม่สามารถที่จะบรรยายความรู้สึกของตนเองได้ในขณะนั้น ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิง จนร่างของนางค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสืออีกครั้ง นอนแน่นิ่งตายสนิททั้งทิดแหล่และเสือสมิงตัวนั้น ทิ้งค่ำคืนที่หดหู่รันทดใจไว้ด้านหลังกับทิดแผน ที่ต้องสูญเสียทั้งเพื่อนรักและหญิงสาวที่ฝังใจไปตลอดกาล ว่ากันว่าเสือมันจะสามารถกลายร่างเป็นเหยื่อของมันที่เคยกินเข้าไปได้ และวิญญาณของเหยื่อก็จะสามารถสิงสู่อยู่ในร่างของเสือตัวนั้นได้ด้วย จนมารู้ในภายหลังว่ามีพรานสองพ่อลูกที่อยู่หมู่บ้านห่างไกลออกไปถูกเสือฆ่าตาย ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเสือตัวนี้นั่นเอง ผืนป่าสองฝั่งลำน้ำยืนในอดีตนั้น มักจะมีพรานข้ามกันไปมาไม่เคยขาด เพราะว่าระหว่างลำน้ำที่อยู่ไม่ไกลมากนักจะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่ในสมัยก่อนนั้นยังมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน หรือพอจะให้เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้าน ก็เลยต้องไปขึ้นตรงกับหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปเกือบ5 กิโล เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนั้นแทนที่ชาวบ้านส่วนมากในหมู่บ้านนั้นจะทำไร่ทำนา แต่ว่าส่วนที่อยู่กันไม่กี่หลังคาเรือนนั้น จะมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ที่ย้ายถิ่นฐานกันมาจากหลายพื้นที่มาอยู่รวมกัน เพราะอีกฝั่งของลำน้ำ ยังมีสัตว์ป่าให้ได้ล่าอยู่ได้อีกมากมาย ยังไม่มีการปิดป่าเหมือนอย่างพื้นที่ที่ย้ายมา ที่เริ่มมีการห้ามล่าสัตว์ป่าอย่างเสรีอย่างที่เคยล่ากันมาก่อน ลำน้ำที่คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามป่าเขาและหลายๆพื้นที่ บางช่วงก็ทอดยาวไปถึงแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ ก็เลยต้องมีสะพานข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งได้สะดวก แต่ว่าในป่ากลางหุบเขาที่ชาวบ้านเหล่านั้นอาศัยอยู่ไม่มีสะพานให้ข้ามไปมาเพราะว่าอีกฝั่งนั้นไม่ได้มีผู้คนอาศัยอยู่ ในการที่จะข้ามไปล่าสัตว์หรือว่าหาของป่า ก็จะมีเพียงแค่แพไม้ไผ่ที่ใช้ถ่อข้ามกันไปมา ลำน้ำไม่เคยที่จะเหือดแห้งแต่ไม่ค่อยจะเป็นที่นิยมในการหาปูหาปลาของชาวบ้านในแถบนั้น จะมีชาวบ้านไม่กี่รายที่ใช้เวลาว่างเว้นจากการทำไร่นา มาหาปูปลากันบ้างเป็นครั้งคราว ก็เลยทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ในนั้น ทั้งสองฝั่งของหมู่บ้านไม่ค่อยจะรู้จักมักคุ้นกันมากสักเท่าไหร่ แม้จะอยู่กันไม่ไกล แต่ก็เพราะว่าไม่มีธุระป่าปังอะไร ให้ไปมาหาสู่กันนั่นเอง เรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น หรือแทบจะไม่น่าเป็นไปได้ พรานสามคนได้ถ่อแพไม้ไผ่ข้ามไปอีกฝั่งของลำน้ำเพื่อจะเข้าไปล่าสัตว์ป่าเหมือนอย่างที่ทำปกติ ซึ่งสามคนนี้มักจะเข้าป่าไปด้วยกันทุกครั้ง ตั้งแต่เริ่มย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้ว จนเริ่มสนิทสนมและเข้าขากันได้เป็นอย่างดีในการล่าสัตว์ป่า ส่วนรายอื่นๆก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปบ้าง ตามช่วงเวลาของใครของมัน บางรายก็ไปคนเดียวบ้างสองคนบ้าง แต่ไม่เคยมีที่พากันข้ามไปเกิน3 คน เพราะว่าจะเกิดเป็นความยุ่งยากและขัดใจกันเสียเปล่าๆจากการที่วิธีการล่าของพรานแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และใช่ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์กันทุกวี่ทุกวันไม่มีวันหยุด ได้สัตว์มาแต่ละครั้ง ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้กินอยู่หลายวัน เดือนหนึ่งก็จะพากันเข้าไปป่าล่าสัตว์ เพียง4 ครั้งบ้าง5 ครั้งบ้างเอาแค่พออยู่พอกิน สมัยนั้นไม่ค่อยมีการล่าเพื่อจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองกันมากนัก และชาวบ้านไม่ค่อยลำบากในเรื่องของการกินอยู่อะไร พราน3 คนที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยกัน บังเอิญว่าเข้าไปพบกับหมูป่าระหว่างทางโดยบังเอิญแบบไม่ทันตั้งตัว และหมูป่าตัวนั้นมันตกใจมากแต่ว่ามันไม่ได้วิ่งหนี มันกลับวิ่งไล่เข้าใส่พราน3 คนจนต้องพากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ไม่มีใครกล้าที่จะยกปืนขึ้นมายิงเพราะเกรงว่ากระสุนปืนจะถูกกันเองเสียมากกว่า ทำให้คนที่ถูกหมูป่านั้นวิ่งไล่หนีเตลิดออกไปจนหลงกันเองเข้า จะส่งเสียงร้องเรียกก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำ เสียงที่ส่งออกไปอาจจะนำเอาภัยอันตรายเข้ามาหาโดยไม่รู้ตัว ก็เลยมีเจอกันอยู่แค่2 คน ส่วนอีกคนนั้น ไม่รู้ว่าวิ่งหนีหายไปทางไหน คนที่หายไปนั้นไม่ได้ย้อนกลับมาอีก ทั้งๆที่อีก2 คนก็ยังคงรออยู่ที่เดิมจนมืดค่ำ ก็เลยต้องตัดสินใจปีนขึ้นไปมัดห้าง อยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆและมองหากันจนทั่วแต่ก็ไม่มีวี่แววของคนที่หายไปจะกลับมา ตั้งแต่ค่ำยันสว่าง รุ่งสางก็เลยต้องตัดสินใจเดินตามหากันทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ยังไม่พบตัว จนเย็นมากแล้วก็เลยคิดกันว่าน่าจะแอบหนีกลับไปบ้านก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าหากว่าบาดเจ็บก็คงจะต้องพบเจอกันเข้าแล้ว และคงไม่ยากที่จะหาทางกลับ ก็เลยต้องเดินย้อนกลับไปที่ลำน้ำ ก็ยังเห็นว่าแผลไม้ไผ่นั้นยังอยู่ที่เดิม ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกันต่อ เพราะเกรงว่าจะมืดค่ำ เลยตัดสินใจขึ้นแพแล้วก็ถ่อกลับมาอีกฝั่ง พอใกล้จะถึงอีกฝั่งก็หันกลับไปเห็นคนที่หายไปนั่น ยืนอยู่บนฝั่งที่ออกมาเมื่อครู่ ก็พากันดีใจรีบถอเอาแพกลับไปรับทันที พอถึงถามไถ่อะไรก็ไม่พูดไม่จาไม่ตอบทั้งสิ้น หรืออาจจะเป็นเพราะความอ่อนเพลียเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ปืนคู่กายก็ไม่เห็นว่าติดตัวกลับมาด้วย เมื่อถามไถ่อะไรแล้วก็ไม่พูดไม่จาก็เลยไม่อยากจะถามอีก ต้องรีบพากลับไปพักผ่อนให้ไวที่สุด ช่วงที่อีกคนนั้นเหยียบลงไปบนแพก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะรับน้ำหนักมากขึ้นอย่างผิดปกติ เหมือนกับว่าน้ำหนักนั้นมันมากกว่าคนปกติทั่วไปแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ถ่อแพข้ามมาจนถึงอีกฝั่งก็เลยต้องรีบประคองกันขึ้นฝั่งทันที ระหว่างทางก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก รีบรีบพากันเดินเพราะว่าใกล้จะค่ำเต็มทน พรานสองคนไม่ได้นึกเอะใจอะไร กับคนที่พัดหายไปทั้งวันทั้งคืน ระหว่างที่เดินประคองกันกลับบ้าน ทั้งสองคนก็ต้องพากันตกใจ เมื่อเพื่อนอีกคนที่ประคองกันอยู่ตรงกลางนั้น เริ่มจะลงคานสี่เท้าและเดินล้ำไปข้างหน้า ในขณะที่อีกสองคนนั้นยืนแน่นิ่งตกใจทำอะไรไม่ถูกตัวแข็งทื่อ เพราะว่าสายตาที่มองไปที่ร่างของคนที่เดินล้ำหน้าออกไปนั้น มันไม่ใช่คนอีกแล้ว แต่ว่ามันเป็นเสือลายพาดก่อน ที่ร่างนั้นมันจะหันขวับกลับมา แล้วพุ่งกระโจนเข้าใส่ ขย่ำเหยื่อที่เป็นพรานสองคนนั่นตายแบบไม่มีทางสู้ ปืนในมือไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงแม้แต่นัดเดียว ก่อนจะกัดฉีกกินจนพอใจแล้วก็ทิ้งร่างที่จำสภาพแทบไม่ได้ไว้ตรงนั้น แล้วก็เดินหายเข้าไปทางหมู่บ้าน จู่ๆก็มีเสือสมิงเกิดขึ้นมาและฆ่าคนตายไปสองคน ส่วนอีกรายที่หายไปก่อนหน้านั้นก็คงจะไม่เหลือ ความมืดค่ำยังไม่ทันที่จะมีใครไปพบเข้ากับร่าง ก็เลยมีเหยื่อเกิดขึ้นตามมาอีก แม้ว่าจะมีพรานอยู่หลายคนในหมู่บ้านแถบนั้น แต่ว่าเสือสมิง นั่นมันฆ่าคนราวกับว่าสนุกปาก ด้วยความที่มันมาในร่างของคนที่เป็นเหยื่อที่มันฆ่าตายไปแล้วก็เลยไม่มีใครได้ทันระวังตัว มันไล่ล่าไปอีก3 รายยกบ้านในเวลาเพียงแค่คืนเดียว จนเสียงร้องของเหยื่อทำให้พรานที่อยู่ในเรือนใกล้ๆกัน ถือปืนวิ่งออกมาเจอเข้ากับเสือลายพาดกรตัวนั้นก็เลยไล่ยิงไปไม่ยั้ง เมื่อเจอกับกระสุนปืนเข้าเสือสมิงก็ถึงกับตกใจวิ่งหนีหายไปทันที ทั้งเสียงและคมกระสุนที่แม้ว่าจะไม่ถูกจังๆแต่ก็ทำให้บาดเจ็บไปไม่น้อย ทำให้มีเสียงร้องเตือนกันดังลั่นขึ้น ก็เลยมีเสียงปืนดังไล่หลังไปอีกเป็นระยะระยะ คงจะถูกกระสุนเข้าไปอีกหลายนัด มันวิ่งหนีเตลิดเข้าไปทางหมู่บ้านใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป รุ่งเช้าก็ได้ยินข่าวว่ามันเข้าไปในไร่ของผู้ใหญ่ ที่ให้ลูกชายนั้นเฝ้าคอกวัวที่มีอยู่หลายสิบตัวอยู่ ปรากฏตัวในร่างของเหยื่อที่ตายไปแล้ว และมีอาการบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ว่าอาการบาดเจ็บ ทำให้มันไม่สามารถปกปิดตัวตนของตนเองได้สนิท หางที่ยาวโผล่ออกมา และวัวที่ร้องกันแตกตื่นตกใจอยู่ในคอก ทำให้ลูกชายของผู้ใหญ่ คว้าปืนออกมาไล่ยิงซ้ำเข้าไปอีกเพราะเคยรู้เรื่องของเสือสมิงมาบ้าง จนสุดท้ายมันก็ถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัด จนคืนร่างกลับไปเป็นเสืออีกครั้งในที่สุดแต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะหนีต่อไปได้อีก เสือสมิงตัวนั้นข้ามฝั่งมาได้เพียงไม่ทันข้ามคืน หลังจากที่ไล่ฆ่าคนเหมือนกับว่าไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็เลยต้องมาตายแบบที่ไม่ต้องล่าให้ยากเย็นมากนัก เพียงแค่กระสุนปืนธรรมดาของลูกชายผู้ใหญ่ และยังไม่ทันที่จะมีคนตายเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในหมู่บ้าน ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงไม่ถึงปีก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลผืนป่าอีกฝั่ง ชาวบ้านที่เหลือก็เลยต้องเลิกล่าสัตว์ไปอย่างถาวร และหันไปประกอบอาชีพอื่นๆแทน และไม่มีใครย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นอีก